สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนจากพิทฟิตออโต้นะคะ ไมค์ค่ะ
แพมค่ะ
แก้วค่ะ และวันนี้นะท่านผู้ชมเราเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงเนาะออกมานอกสตูก็จะมาเป็นบรรยากาศภายในอู่ซึ่งวันนี้เหมือนเดิมเรามีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำเป็นโปรโมชั่น
ค่ะ
เป็นโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่ใช้รถเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ
โอ้สุดยอด
อะไรนะพี่แพม
วันนี้วันนี้เราไม่ได้มาขายนะคะ วันนี้เราไม่ได้มาขายเรามาแจกของค่ะ
ไม่ได้มาขายอีกแล้ว
แจกอีกแล้ว
ไหนเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรนะ นี่เล
นี่เลย ใบปัดน้ำฝนแล้วก็น้ำยาฉีดกระจกชนิดเข้มข้นค่ะ
ย และ นี่เลยค่ะ ฟิล์มติดกระจกมองข้างนะคะ
ว้าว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 
ซึ่งหนึ่งสองสามสามชิ้นนี้มูลค่า
หนึ่งพันสี่ร้อยบา
หู
ว้า
ท
สุดยอดลูกค้า
วหนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่
ของแถม
ใช่แล้ว
ะ
คุ้มมากเหมาะกับ
เพียงเพียงเพียงนะคะ เพียงลูกค้ามาใช้ผลิตภัณฑ์ของ ซิก เอ็กซ์ห้า
ตัวนี้เล
นะคะ
ว้าว
สิบดับเบิลยู
ย
สามสิบ และ
สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ ค่ะ
ก็รับของแถมมูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อย บาทไปเลยค่ะ
ไปเล ยสุดยอดลูกค้าคนไหนที่สนใจนะสามารถเข้ามาใช้บริการที่อู่ของเราได้เลยเหมือน
ค่ะ
ค่ะ
เดิมเนาะเจอพวกเราสามคนแบบนี้พร้อมของแถมสุด
ค่ะ
ค่ะ
ปังแบบนี้เลยสำหรับวันนี้นะลูกค้าคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยฝากกดไลค์
กดแชร์
and subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ และโปรโมชั่นของเดือนเจ็ดนี้ก็ยังไม่หมดนะคะ
อะไรนะอะไรนะพี่เพชร
ยังไม่หมดค่ะ โปรโมชั่นเดือนเจ็ด
อ๋อ นี่เลยลูกค้าน้ำมัน racing เกรดพรีเมียมนะสำหรับลูกค้าที่ใช้รถยุโรปต้องการความเร็วแรงในโปรโมชั่นเพียง
ห้าลิตร ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ลดเหลือ
ยอดล้นเหลือเหลือ
ห้าพันบาทพร้อมกับกรองเครื่องตรงรุ่นและน้ำมัน
ห้าพันบา ท
flushing เครื่องยนต์หนึ่งครั้งค่ะ
สุดยอดไปเลยสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจนะสามารถเข้ามาใช้บริการที่อู่เราได้ค่ะเจอพวกเราสามคนเหมือนเดิมแล้ววันนี้สำหรับลูกค้าคนไหนที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์
ว้า ว ค่ะ ค่ะ กดแชร์
and subscribe ด้วยนะคะ
นะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ